สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ Pillow Glow Sleeping Mask ซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของชุด Nutricentials นั่นเองค่ะ สำหรับ Pillow Glow Sleeping Mask นี้นะคะก็จะเป็นมาสก์ที่จะช่วยทำให้เกิดการฟื้นฟูที่ผิวหน้าของแต่ละบุคคลหลังจากการใช้นะคะ อุดมไปด้วยพฤกษาพันธุ์ต่างๆ ที่นักวิทยาศาสตร์จากบริษัทนูสกินได้ทำการศึกษาแล้วก็วิจัยนะคะ เอาสารสำคัญจากธรรมชาติมาสกัดนะคะ เพื่อจะช่วยทำให้ผิวของทุกท่านเนี่ยพร้อมที่จะปรับตัวเข้ากับทุกสภาวะแวดล้อม ทุกปัญหาสภาพผิวที่เราต้องเผชิญนั่นเอง สูตรที่อยู่ภายในนะคะ เราจะใช้เป็น Clean Beauty นะคะ ซึ่งเป็นสูตรการตั้งตำรับโดยที่ปราศจากสารที่เป็นอันตรายนะคะ แล้วก็ผ่านการทดสอบในเรื่องของการแพ้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ให้คุณมั่นใจได้เลยว่านอกจากสารสำคัญเป็นธรรมชาติแล้ว ยังอ่อนโยนบอบบางนะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการแพ้กับผิวของแต่ละบุคคลด้วย ยังช่วยปกป้องนะคะ แล้วก็ป้องกันทำให้ผิวของแต่ละบุคคลเนี่ยมีความทนทานต่อการถูกทำลายจากสภาวะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดมลภาวะหรืออนุมูลอิสระ และยังช่วยปรับสภาพผิวที่หมองคล้ำให้กับทุกๆคนด้วย ปรับสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ หรือเหนื่อยล้ามาจากความเครียดในแต่ละวันนะคะ รวมถึงการรับแสงสีฟ้าที่จะทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวของคุณด้วยค่ะ สารสำคัญที่อยู่ใน Pillow Glow Sleeping Mask นี้นะคะก็จะอุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติต่างๆ อย่างมากมาย กลุ่มแรกนะคะ bioadaptive Botanical Complex ซึ่งเป็นสารสกัดอันทรงพลังจากพืชพันธุ์ไม้ทั้ง 5 ชนิดนะคะที่นักวิทยาศาสตร์จากบริษัทนูสกินได้ทำการศึกษาค้นคว้าแล้วก็วิจัยนะคะนำเอาสารสำคัญจากพืชพันธุ์ทั้ง 5 ชนิดที่เจริญเติบโตได้ดีในสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวย มาผสมรวมกันอยู่ในชุดของผลิตภัณฑ์ Nutricentials เพื่อจะเป็นสารสำคัญหนึ่งนะคะในการดูแลผิว แล้วก็ปรับสภาพผิวของทุกๆคน เพื่อให้พร้อมที่จะเผชิญกับมลพิษมลภาวะ หรือสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวย สารสำคัญจากพันธุ์พืชทั้ง 5 ชนิดได้แก่ Mala root เห็ดชากา Rhodiola rosea root โสมไซบีเรียน Resurrection Plant นะคะซึ่งเป็นพันธุ์ไม้ที่เจริญเติบโตได้ในสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวยเลย ไม่ว่าจะเป็นอากาศหนาวมากๆ ดินที่ไม่มีสารอาหาร ขาดน้ำขาดสารอาหารนะคะ หรือดินที่ไม่เอื้ออำนวยต่างๆ นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการศึกษา หาพันธุ์พืชเหล่านี้และทำการสกัดเอาออกมาแต่สารสำคัญนะคะ เพื่อบรรจุลงไปใน Nutricentials เรียกรวมกันว่า bioadaptive Botanical Complex นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสารสำคัญจากธรรมชาติอื่น ๆ อีกมากมายที่บรรจุรวมกันอยู่ใน Pillow Glow Sleeping Mask นี้นะคะ เพื่อจะช่วยปรับสภาพผิวของแต่ละบุคคลรวมไปถึง น้ำจากท้องทะเลลึกด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นแหล่งน้ำนะคะที่จะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณ และอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆ ที่จะช่วยปลอบประโลมผิวให้กับแต่ละบุคคลในแต่ละวันที่ทุกคนต้องเผชิญ รวมไปถึงสารสกัดจากสาหร่ายสีแดง สารสกัดจากแอปเปิลที่จะช่วยเพิ่มเกราะปราการผิวให้กับแต่ละบุคคลนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณด้วย อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากจะได้มาร์คดีๆสักตัวหนึ่งในการปรนนิบัติผิว Pillow Glow Sleeping Mask นี้จะช่วยคุณได้แน่ๆค่ะ และสำหรับวิธีการใช้ Pillow Glow Sleeping Mask นะคะ ก็ง่ายๆมากๆเลย เพียงแค่คุณเปิดฝากระปุกของ Pillow Glow Sleeping Mask นี้ และนำ Moisturizer ออกมาทาที่ผิวหน้าของแต่ละบุคคลในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ และใช้เป็นลำดับสุดท้ายของการบำรุงในยามค่ำคืนของคุณ ปล่อยให้เนื้อครีมนะคะ ซึมผ่านผิวสักเล็กน้อยแล้วหลังจากนั้นคุณก็นอนหลับพักผ่อนไปได้เลยนะคะ เพื่อให้สารสำคัญที่อยู่ใน Pillow Glow Sleeping Mask นี้ดูแลและปรนนิบัติผิวยามคุณหลับไหล เติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณเมื่อคุณตื่นขึ้นมา และคุณสามารถใช้ได้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ หรือมากกว่านั้นตามความจำเป็นที่คุณอยากจะได้ความชุ่มชื้น หรืออยากจะได้ตัวมาร์คในการปฏิบัติผิวให้กับคุณได้เลยค่ะ